ชวนท่านแอวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ว้าบตอนนี้พี่น้องจ๋า บะผางครับบะผางหวานกำลังจะออกครับพี่น้องจ๋าละมุดก็กำลังจะร่วงหมดต้นแล้วเนอะท่านใดใครมาแอวก็ใครขัดใจมา เออมนุษย์ละมุดหวานหวานส่วนบะผางกำลังออกจ้อครับพี่น้องจ๋าบะผางหวานครับพี่น้องจ๋าตอนนี้นี่หันก็บะผางหวานกำลังจะออกเต็มต้นเลยครับตัวแล้วเสียดายครับตัวแล้วไปฟันลงมาโอ้ยหายหมดนี่เพื่อนกำลังออกจ้อกันใหม่ๆเลยครับพี่น้องจ๋าท่านใดอ่านกายมาอำเภอเถินก็อย่าลืมแวะมาแอวอำเภอเถินจังหวัดลำปางบ้านหนองบัวเนอะบ้านผมบ้านเพื่อนผมนี่นี่บะผางกำลังออกจ้อเลยนี่หันก่อนหันก่อนนี่นี่โอ้ยหวานเนอะขอบอกอ่านี่ครับพี่น้องจ๋าและ ที่สำคัญครับพี่น้องละมุดกำลังจะหล่นหมดต้นแล้วเนอะเสียดายปีนี้ไม่ได้เอาละมุดขายเพราะว่าไอ้อย่างผลผลิตทางการเกษตรราคาตกหมดเลยครับพี่น้องจ๋าขายไอ้อย่างเขาไม่ได้ดีก็เลยปล่อยให้มันร่วงหล่นเนี่ยใครใครกินก็มาแอวหาเนอะส่วนบะโอครับพี่น้องจ๋าบะโอส้มโอหวานหวานลำขนาดเนอะนี่อ๋อ ขอบอกครับพี่น้องจ๋าราคาลูกละสิบบาทจะขายบ่ออกอ่ะคือพอแล้วโอ้ผมก็ไม่รู้จะว่าจะได้ละนี่อ๋อ กับผมวิเจเสือน้อยส่วนมะนาวครับพี่น้องจ๋านี่มะนาวครับ ปีนี้แรงมากครับมะนาวบ่ค่อยออกแปลงกับแปลงครับพี่น้องจ๋า นี่มะนาวที่บ้านเพื่อนผมครับพี่น้องจ๋าลูกเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยนี่อืมอ๋อ อ่า เนี่ยเพื่อนเพื่อนว่าเอาไว้ขว้างไก่ครับพี่น้องจ๋าก็อาจจะแต่ครับแต่เดี๋ยวนี้คงขว้างไม่ได้แล้วแปลงครับพี่น้องมะนาวแปลงจากผมวิเจเสือน้อยพาท่านแอวอำเภอเถินจังหวัดลำปางบ้านหนองบัว บ๊ายบายมาแอวกันนะเพื่อนๆ